ดูดูครับดูครับดูครับดูเท้าเขานะ ดูเท้าเขานะครับ ดูเท้าเขาครับดูเท้าน้องเบลครับ ดูเท้าน้องเบลครับ ที่เขาปิดผ้าห่มไว้ ดูครับที่เขาปิดผ้าห่มไว้ โอ้ยโอ้ยมือเขามือเขาหยิกครับมือ
ดูดู
มือมือเขาหยิกนะครับทุกคนดูครับเขาใส่เสื้ออะไรครับโอ้ใส่เสื้อฮาร์ดล็อกด้วยนะครับดูครับ
ดู
ดูครับน้องเบลดูมือครับดูมือดูมือ ดูมือครับ น้องเบลเบลสวัสดีก่อนนะสวัสดีก่อน นี่หนูทำอะไรบ้างอ่ะวันนี้หนูทำงานอะไรบ้าง
เดี๋ยวว่าขำนี่เหม็นปากมาก
ดูครับน้องเบลวันนี้ทำอะไรบ้างครับ วันนี้ช่วยงานอะไรบ้าง เราทำงาน ทำงานอะไรบ้าง ดูครับดูดูดูน้องเบลนะครับอืม ดูครับใส่เสื้อฮาร์ดล็อก นี่ทำงานอะไร ปิดเทอม ดูมือครับหยิกนะครับดูเขาหยิกคนอื่นนะครับเขาหยิกคนอื่นครับ ดูนะครับ เขาหยิกคนอื่นดูครับมือครับมือมือเขาหยิกคนอื่น
อ้าว
เออ โอ้ยเหนื่อย โอเคปิดก่อนกดปิดให้หน่อย กดปิดให้ก่อนโอเค